โจทย์ข้อ 11 เขาบอกว่า5มีรายได้ทางบัญชีก็คือ 11 ล้านบาท ข้อมูลเพิ่มเติมมาเขาก็ไม่ได้ให้อะไรมาเพิ่มใช่ไหมคะ แปลว่ารายได้ทางบัญชีกับรายได้ทางภาษีเป็นยังไงคะ
ตรงกัน
เท่ากันเนาะที่ 11 ล้านบาท แล้วก็มีค่าใช้จ่ายทางบัญชีก็คือ2ล้าน9แต่ว่ามีกำไรทางภาษีคือ9ล้าน7
ก็เป็นไปได้นะ เพราะมาให้กำไรทางภาษีเลย
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอา 11 ล้านตั้ง ลบเท่าไหร่คะ9ล้าน7จะออกมาเป็นค่ารายจ่ายหรือค่าใช้จ่ายทางภาษี ค่าใช้จ่ายทางภาษีจะเป็นล้านสาม
11 ล้าน ผมขอเขียนหน่อยนะ 11 ล้านเนี่ยคือรายได้ทางบัญชี รายได้ทางบัญชี อาจารย์เจี๊ยบบอกไปลบกับกำไรทางภาษีถูกไหม เมื่อกี้คุณลบออกมาคุณเอา 11 ล้านลบอะไร
รายได้ทางภาษีค่ะ 11 ล้านกับบัญชีตรงกัน แล้วก็ลบกับกำไรทางภาษี
6หักกำไรทางภาษี คือขยายความนิดนึง
9ล้าน 7
ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้รายได้ทางบัญชีเนี่ยมันเท่ากับรายได้ทางภาษีพอดี ใช่ไหม ถูกไหม
ค่ะ
มันเท่ากันเพราะถ้าเกิดมันไม่มีตัวอะไรมากระทบรายได้เลยอ่ะ ดังนั้นที่เขาบอกว่ารายได้ทางบัญชี มันก็ต้องเท่ากับรายได้ทางภาษีอยู่แล้วเนี่ยมันเท่ากัน คุณก็เลยเปรียบเทียบว่า ดังนั้นเมื่อมันเท่ากันไอ้ตัวนี้มันก็คือรายได้ทางภาษีนั่นแหละ และตัวนี้ก็คือกำไรทางภาษี ซึ่งกำไรทางภาษีเท่าไหร่นะฮะตามโจทย์
9 ล้าน7
9 ล้าน 7ถ้าเราเอารายได้ทางภาษีลบกับกำไรทางภาษีเนี่ย มันจะเป็นผลต่าง และกำลังจะบอกว่าไอ้ผลต่างตรงนี้คือค่าใช้จ่ายทางภาษีใช่ไหม
ค่ะ
เราคือเหมือนกับดันตัวเลขอะอะไรเท่าไหร่
ล้านสามเพราะโจทย์ไม่ได้ให้มาถูกไหม
1.3 ล้าน เหมือนดันเพื่อให้ออกในเกณฑ์ภาษีทั้งหมด ตัวนี้ก็จะกลายเป็นค่าใช้จ่ายทางภาษี